โอ้ยเฮียอยากจะพูดว่าแบบทั้งดีทั้งไม่ดีถึงว่าให้เงินผมแต่ว่าโดเนทมาด่าผม ก็ยังแบบ ก็ยังแบบมันมันมันก็ อยากขอคนดูไง ไอ้เรื่องโดเนทด่าแม่อะไรอย่างเงี้ยขอให้แบบเบาๆลงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันครบหนึ่งล้านภายในหนึ่งเดือนยังไม่ถึงเดือน ขอบคุณทุกคนครับที่โดมาให้แล้วก็แล้วเรื่องถลุงอะไม่ต้องบอกไปสุดทุกป้าย ไปสุดทุกป้าย โอ้โหร้องไว
แหม่แต่มัน <laughs> เอาถ้ามึงไปนอนมึงก็ไปนอนแล้วทางนั้นน่ะ
สวยน้องลำไปลำไปสวยสวยเขาเจ็บเขาเจ็บไอ้ต้าเขาเจ็บ
เฮียปิดหลอดให้เองตะเพื่อน
นะเจอกันพรุ่งนี้
เขาเจ็บนะ โอ้โห
User disconnected from your channel.
อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ เดชพลเดดีชพลเดชพลอุ้ยขอบคุณครับ ไอ้เหี้ย
ร่วมทำบุญครับ
ขอบคุณครับ
เฮีย
ไอ้เหี้ย
Sound muted.
ขอเอ้ยขอบคุณครับหนึ่งล้านขอบคุณนะครับโอ้โห
พูดว่าแมดดี้วายร้ายท้ายเอแบคให้หน่อยข้าขอเท่ๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพูดดีพูดว่าแมดดี้ไวไลท์ แมดดี้ไวไลท์ ท้ายเอแบก ขอบคุณครับอันนี้เมียโดเนทให้ผัวหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำขวานแล้วเพราะว่ามันจะได้แรงๆเหมือนเขา เนี่ยวันนี้ว่าจะทำขวาน เพราะว่า ครบแล้วหนึ่งล้านแล้วขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับไอ้เหี้ยเอ้ย ประสบความสำเร็จในหนึ่งล้านครั้งครั้งแรก หนึ่งเดือน ไอ้เหี้ย คุยกับคนดูได้ครับได้ครับไอ้เหี้ย นี่แหละพลังทัวร์ลงลีทั้งโดนด่าพ่อด่าแม่ทั้งเสียทั้งอะไรมา ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่ครบหนึ่งล้านไอ้เหี้ยเอ้ย ปิดเสียงในเกมแบบ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับเฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณเจ็ดพันคนที่ยังนั่งดูอยู่ครับผมครับ คนหนึ่งนะ ว่าไงต้า
Sound resumed.
อ่ะ
อืมชนะแล้วพี่
ชนะปะ
ชนะพี่ลองแลกแลกแลกดาบหน่อยพี่
ขอบคุณครับบอลโด
เต้นโชว์ฉลองครับหนึ่งล้านได้ไหมครับ
โอ้
โหลเฮียแล้วกับผมไหมเฮีย
เสียตะโคราช
ไม่ได้หรอกครับ อะไร ฮะ ไม่เอาเอาเลยครับไม่กินข้าว ไอ้เหี้ยเนี่ย หนึ่งเอ็มไว้ก่อนกูจะทำอาวุธไม่ไม่ใช่
เฮียแล้วกับผมไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับเต้นโชว์หน่อยครับครบ
เฮีย ตะ
หนึ่งเมตรแล้ว
Sound muted.
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณแบบทุกวันเลย โอ้ยเฮียอยากจะพูดว่าแบบทั้งดีทั้งไม่ดีถึงว่าให้เงินผมแต่ว่าโดเนทมาด่าผม ก็ยังแบบ ก็ยังแบบมันมันมันก็ อยากขอคนดูไง ไอ้เรื่องโดเนทด่าแม่อะไรอย่างเงี้ยขอให้แบบเบาๆลงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมัน เนาะ ถือว่าผมขอได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
ครบแล้วนะครับพี่ยินดีด้วยแล้วจะไปเที่ยวไหนนอ
โอ้ดูดูก่อนเลยครับ ยังไม่ได้คิดเลยครับตอนแรกไม่คิดด้วยว่าแบบว่าแค่สองวันวันสองวันมันจะครบไง คิดว่าเออแบบ เดือนหน้ากลางเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้คิดขนาดนั้นเนี่ย ต้องคิดก่อน พี่ตาเที่ยวในไทย ได้ไหมครับคนรองานหึมตึมตึม เต้นเต้นโอ้ไม่ไม่ไม่เต้นครับไม่ได้ไม่ได้เต้นหรอกครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ โทรบอกเพื่อนคิงไม่โทร เฮ้ยปลื้มว่ะ
ตั้งหลอดสองล้านครับเฮีย
อยากเก็บไว้สักวันหนึ่งก่อนอะยังไม่อยากตั้งอะไรเลย
ขอบคุณที่สร้างสีสันกันมาหลายปีนะครับพี่มีดีบ้างร้ายบ้างยังไงสนับสนุนต่อไปครับพี่ชอบ
เออคำนี้แหละ เอ้ยขอบคุณครับน้อง นี่นี่โดเนทอันเนี้ยดี
ยินดีด้วยพี่
ขอบคุณครับ เฮ้ยขอบคุณครับหนึ่งร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมขอถ่ายเก็บเอาไว้ได้ไหม ถ่ายลงตอรี่คนดูพิมพ์รูป รูปรูปรูปแชมป์ให้ผมหน่อยได้ไหม ผมอยากถ่ายลงอะ มือสั่นไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะดูเวลาก่อนตีสองอุ๊ยเอาใหม่แป๊บนึง อ่ะดูเวลาก่อนตีสองอุ๊ยเอาใหม่
แบ่งเงินไปช่วยคนน้ำท่วมมั่งเด้อ
ครับผมได้ครับพี่ขอบคุณครับ อันนี้ก็ตีสองจะเข้าตีสามนะครับ อยู่คนดูเจ็ดพัน แล้วก็ ครบหนึ่งล้านภายในหนึ่งเดือนยังไม่ถึงเดือน ขอบคุณทุกคนครับที่ดูมาให้แล้วก็ นี่ครับ
ดูเอานะครับ เสียใจหลอดโดครบหนึ่งล้าน ขอให้เต้แค่นี้ไม่ได้เสียใจมาก บอกตรงๆเฮียเอ้ย
ไม่ต้องเสียใจ วันหน้าก็มีหนู ลองพิมพ์ข้อความก่อน
ยินดีด้วยครับ ตารักเสมอครับตา
อันนี้ก็ตีสองจะเข้าตีสาม เพื่อของครับ ก็ หนึ่งล้านภายในหนึ่งเดือนยังไม่ถึงเดือน ขอบคุณทุกคนครับที่ดูมา
ฝากถามคิงหน่อยครับ ว่าผมเอาลิ้นสากสากไปเลียหัวล้วนๆมันได้ไหม
เฮ้ยขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะมานั่งคุยกับคนดูไอ้หนึ่งล้านเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตามสัญญาแล้วก็ อย่างที่บอกเนาะไปทำกับอันนั้นสามแสน ทำกับไอ้เขาเรียกว่าอะไรคนที่พิการอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยผมสามแสน เที่ยวหกแสนให้แม่หนึ่งแสน ใช้หมด และเรื่องถลุงอะไม่ต้องบอกไปสุดทุกป้าย ไปสุดทุกป้าย อืม จงเจริญ ไอ้เอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากโห ไม่คิดว่ามันจะถึงด้วยนะตอนแรกอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยเหลือเวลาไม่กี่วันอ่ะ เหลือแค่เวลาไม่กี่วันอ่ะ
ดีใจด้วยนะครับต้า World Tour ที่แรก เริ่มที่คิงโรมันนะครับต้า ขอให้เต้นแค่นี้ไม่ได้วัวลืมตีนรอวีสามได้เลย
เก็บไว้บ้าง เก็บไว้บ้างไม่ไม่ไม่อยากเก็บอะครับมัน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 ก็มีของผมอยู่แล้วที่เก็บอยู่แล้วอะ เข้าใจไหมไออย่างสปอนเซอร์พี่เปาเนี่ยเขาก็ เขาก็ให้อยู่แล้ว
ยินดีด้วยครับ
สปอนเซอร์
ถึงจะมีด่าบ้าง แต่ก็รักเสมอนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
จะติดตามไปตลอดนะครับ
ครับครับ อืม ให้แม่สักสองแสนก็ได้เฮีย เดี๋ยวค่อยว่ากันในตรงนั้นอะ ไว้ลดหย่อนภาษีได้ครับได้ครับ แอตตามันแข่งวิ่งเหรอ step ไหมครับไม่ครับมันก็มันก็ต้องมี step ของมันอะไรอย่างเงี้ย
ในหัวนี่คิดไว้แล้วปั่นเว็บไหนดีนะ
ไม่ได้ปั่นเว็บไหน ของครับของครับ
นัวพีอาร์สักแสนเนาะพี่เนาะ
แล้วผมกลัวเรื่องไอ้ ที่ผมกลัวคือ มันจริงเหรอวะคนดูที่ที่เขาโดมโดมมาให้แล้ว แบบมันเป็นเงินเทาหรือเงินอะไรอะผมไม่รู้อะ
ถ้ามึงไม่เต้นกูจะเอาคลิป หนอนกระดิก มึงที่กูอัดไว้ลงช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง
เออเอาไปลงเลยน้อง เอาไปลงเลย
ผ่านวันเกิดผมมาสี่วันขอสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังหน่อยครับ พี่ชาย
Happy Birthday ครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับน้อง
พี่ว่าน่าไปลองสตรีทฟู้ดอินเดียต้าน้อง
ไอ้เหี้ยแบบ what the fuck เมื่อวานนี้มันเมื่อวานนี้มันมันเท่าไหร่วะ
มาไกลจริงตั๊บเราเคยเจอกันที่คลับไลฟ์อยู่ สี่ถึงห้า ปีก่อน
ใช่เหรอครับ ขอบคุณครับ เหี้ย
ยินดีด้วยครับ จะรอกินมาม่าครับ ตั๊กเติบโตเติบโตเติบโตคุยโตโต
วันสองวันก่อนมันเท่าไหร่วะวันก่อนอะ รักคนดูไหมครับพี่ชายรักครับรักรัก คิดถึงยงยุทธเลยเอ้ยยงยุทธก็ดีเขาก็ดีครับ แต่มันเลื้อนไปหน่อยมันบอกมันเป็นนู่นเป็นนี่มันเป็นทุกอย่างอ่ะมันเป็นทั้งผบตำรวจมันอะไรของมันไปเรื่อยอ่ะ มันเป็นทุกอย่างอ่ะ
Sound resumed.
เป็นไงไอ้ต้า
ชนะครับพี่สองหนึ่ง
อ่ามึงโดนไปหนึ่งวินเหรอ
ใช่ผมโดนไปหนึ่ง ตาสองผมกดยับเลย
มันต้องทำขวานด้วยใช่ป่ะไอ้ต้า
ใช่พี่ใช่ครับ
อืมถ้าเขาเอาดาบมาชนกระดาบเขาไม่ไหวหรอกเนาะ
ใช่ดาบพี่อย่างโกงใครจะไปไหวพี่ บอกเลยชิวจัด ถ้าพี่แบบว่าชุดโหดกว่านี้นะ
เออเดี๋ยวไปทำนั่งนับ
ขอเสื้อหน่อยพี่เสื้อหมวกกางเกงรองเท้า
อันไหนของพี่วะ
พี่ใส่อยู่อะของพี่
อันนี้ของเอง อันนี้ของเอง องไว้ ใช่ป่ะถูกป่ะ
ถูกครับถูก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 แล้วถูกแล้ว
ดาบแรงป่ะ
แรงแรงพี่ถ้าโดนรัวๆถ้าแบบ
ถ้าเอาถ้าถ้าสมมติอันนี้เป็นขวานนี่จะแรงป่ะ
หูแรงจัดแรงเกินอ่ะเพราะว่าอันนี้มันมันเป็นออฟดาบไงพี่ไม่ใช่ออฟขวาน
เขาเขาใส่ชุดกันดาบมาด้วยใช่ป่ะ
น่าน่าจะกันนะพี่ผมว่าตีเขาเบาอยู่อะน่าจะกันมา
อืมโอเคโอเค ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยมันไม่ต้องโดโดมาแล้วนะครับเพราะว่ามัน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 หมดแล้วไอ มันต้องเติม point เข้ามา โดมันไม่ขึ้นแล้ว เนี่ยอันนี้ขวานผม เดี๋ยวให้ดูขวานผมผมว่าจะทำขวานด้วย ทำแม่งทุกอย่างอ่ะสามชิ้นอ่ะเพราะขวานมันอ่ะผมจะอธิบายคนดูอย่างนี้ว่าชุดน่ะมันมีป้องกันป้องกันอาวุธก็คือดาบถูกไหมครับแบบ กันแบบบล็อกอะดาบแบบตีไม่เข้า เนี่ยอันนี้ขวานผม เห็นปะ นี่ขวานผมขวานอ่ะมันจะแยกกันนะมันไม่เนี่ยดาบมันมันมันดาบอ่ะมันเป็นประเภทแบบว่าเคียว นี่นี่นี่ผมจะแยกให้ดูอาจจะอธิบายอาจจะงงคนดูอาจจะไม่เข้าใจเนาะ ขวานก็คือขวานนะ ค้อน ค้อนบวกดาบ แล้วก็เคียวเนี่ยอยู่ประเภทเดียวกันคือมันใส่ออฟเหมือนกันได้งงปะ แต่ถ้าเป็นขวานก็คือแยกไปขวานต่างหากเลย ไอ้สามอย่างเนี้ยคืออันเดียวกัน แค่มันเปลี่ยน แค่มันเปลี่ยนจากอ่ามันมันเปลี่ยนจากอะไรนะแอตตา
อะไรนะพี่
ไอ้เคียวเคียวค้อนดาบอ่ะ มันเปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไรนะ
ครับ เปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไรคืออะไรพี่
ไม่ก็คือไอ้ค้อนไอ้ดาบไอ้เคียวเนี่ยมันมันอยู่ในตระกูลเดียวกันถูกไหมเพราะมันออฟอันเดียวกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ใช่ใช่
แต่ขวานมันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเลยถูกไหม
ใช่ครับขวานเป็นอีกอันหนึ่งเลย
เหมือนมันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแค่โมเดลอะ
ใช่เปลี่ยนแค่โมเดลพี่
อืมประมาณนั้น